สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนนในช่อง Sister Nan อีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้แนนจะมาพูดถึงปัญหาที่ใครหลายๆคนสอบถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยค่ะว่าปัญหาจากการทาครีมกันแดด แต่ผิวยังมีปัญหาในเรื่องของหมองคล้ำ บางคนมีฝ้ากระเข้มมากขึ้น ทั้งๆที่ทาครีมกันแดด เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะว่าอะไรเป็นปัจจัยที่เราอาจมองข้าม และทำให้ฝ้ากระของเราไม่จางลงและยังเข้มขึ้นค่ะ ข้อแรกก็คือทาครีมกันแดดที่มี SPF และ PA น้อยเกินไปค่ะ ในการเลือกใช้ครีมกันแดดเนี่ยหลายคนยังเลือกที่ค่า SPF อยู่ใช่ไหมคะ แต่อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราควรให้ความสำคัญด้วย นั่นก็คือค่า PA ค่ะ ถ้าพูดแบบเข้าใจง่ายนะคะ SPF เนี่ยเขาจะเป็นค่าป้องกันแสงแดดที่ช่วยปกป้องผิวของเราจากรังสี UVB นะคะ ที่มีผลต่อผิวพรรณของเราก็คือจะทำให้ผิวเกิดความหมองคล้ำดำไหม้ผิวโทรมผิวแห้งแดงลอกได้ค่ะ จากคำแนะนำของแพทย์และผู้เชี่ยวชาญนะคะ ในการแก้ปัญหาเรื่องความหมองคล้ำฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ โดยการใช้ครีมกันแดดเป็นตัวปกป้องผิว ได้แนะนำว่าควรเลือกใช้ครีมกันแดดนะคะ ที่มี SPF ตั้งแต่ 30 ขึ้นไปค่ะ และในแสงแดดนะคะ มีรังสี UV ทำร้ายผิวของเราอยู่ 2 ตัวนะคะ ก็คือ UVA กับ UVB UVB เนี่ยแนนได้พูดไปแล้วนะคะ ส่วน UVA เนี่ยสิ่งที่จะปกป้องผิวของเราได้จากครีมกันแดดก็คือค่า PA นั่นเองค่ะ เพราะรังสี UVA และ UVB นะคะเขาจะมาคู่กันค่ะ มาพร้อมกับแสงแดดเลยนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยจะทำร้ายผิวของเราไปพร้อมๆกัน UVB เนี่ยเขาจะจัดการกับผิวของเราชั้นบนนะคะ ส่วน UVA จะซึมทะลุลงลึกมากกว่า UVB ค่ะ เพราะเหตุนี้นะคะจึงส่งผลให้เรามีปัญหาไปพร้อมๆกันไม่ว่าจะเป็นผิวหมองคล้ำดำไหม้ฝ้ากระจุดด่างดำเกิดริ้วรอยผิวโทรมผิวเหี่ยว ผิวแก่ก่อนวัยนั่นเองค่ะ จากคำแนะนำของแพทย์และผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังนะคะ แนะนำวิธีการเลือกครีมกันแดดก็คือให้เลือก SPF ตั้งแต่ 30 ขึ้นไปนะคะ จะเหมาะสำหรับกับคนที่มีปัญหาผิวแพ้ง่าย แล้วก็คนที่อยู่ในอาคารเป็นส่วนใหญ่ค่ะ แต่ถ้าโต๊ะทำงานหรือว่าบริเวณที่เรานั่งอยู่เนี่ยจะต้องได้รับแสงแดดทะลุหน้าต่างมาโดนผิวเรานะคะ ควรจะต้องเลือก SPF ที่ 50 ขึ้นไปนะคะ ส่วนครีมกันแดดที่มี SPF 50 นะคะ จะเหมาะกับคนที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำและมีปัญหาเวลาออกแดดผิวแดงง่าย แล้วก็หมองคล้ำเร็วนะคะ ยังรวมไปถึงคนที่จะต้องอยู่กลางแจ้งเป็นเวลานาน ใกล้กับอุปกรณ์ที่มีความร้อนหรือไอร้อนมากระทบผิวอยู่ตลอดนะคะ แนะนำเป็น SPF นี้ค่ะ ส่วนค่า PA นะคะที่เขาจะระบุบนบรรจุภัณฑ์ครีมกันแดดนะคะ มักจะเป็นเครื่องหมายบวกค่ะ ซึ่งแนะนำเอาไว้ว่าควรเลือกใช้ค่า PA ที่ 4 บวกค่ะ ข้อที่ 2 ทาครีมกันแดดน้อยเกินไปค่ะ ควรทาอย่างน้อย 2 ข้อนิ้วแบบที่หลายคนเข้าใจ แนนเชื่อว่าหลายคนเริ่มรู้แล้ว แต่อีกอย่างหนึ่งที่เราอาจจะพลาดไปก็คือ เราจะไปบีบครีมกันแดดเป็นเส้นเล็กๆ อย่างนี้นะคะ ก็คือยังน้อยอยู่ ควรจะบีบให้เต็มข้อนิ้วมือ เต็มๆเลยนะคะทั้ง2ข้อนิ้วค่ะส่วนใครที่ทาครีมกันแดดที่เป็นสูตรน้ำสูตรโลชั่นสูตรน้ำนมนะคะจะต้องใช้ปริมาณอย่างน้อยนะคะคือ1เหรียญ10ค่ะส่วนคนที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำหรือว่าเริ่มเห็นเป็นปื้นๆดำๆนะคะแนะนำให้ทาครีมกันแดดซ้ำอีกรอบนะคะบริเวณที่มีปัญหาเหล่านี้ค่ะก็คืออาจจะเพิ่มประมาณครึ่งข้อนิ้วหรือว่าเต็ม1ข้อนิ้วก็ได้นะคะถ้าเรามีเยอะก็ทาเน้นย้ำไปค่ะและจุดสำคัญที่เราไม่ควรพลาดในการทาครีมกันแดดเลยนะคะก็คือเปลือกตานะคะใต้ตาใบหูใต้คางนะคะแนวกรามหรือขากรรไกรค่ะตามแนวไรผมกรอบหน้าของเราด้วยนะคะแล้วก็ลำคอด้านหน้าและด้านหลังค่ะข้อที่3ทารองพื้นแต่ไม่ทาครีมกันแดดใครที่ใช้ครีมรองพื้นหรือ BB Foundation ต่างๆที่มีระบุค่าป้องกันแสงแดด SPF นะคะแต่เราทาเพียงตัวเดียวโดยไม่ทาครีมกันแดดจากข้อที่ผ่านมานะคะได้แนะนำให้ทาครีมกันแดดปริมาณที่อย่างน้อย2ข้อนิ้วมือเต็มๆนะคะแต่ใครล่ะจะทารองพื้นได้ปริมาณเท่านี้คงจะหน้าวอกลอยแน่เลยค่ะเวลาเราทารองพื้นหรือว่า BB เนี่ยเราก็จะทาแค่บางๆแล้วก็ทั่วใบหน้ามาเน้นย้ำบริเวณที่เราต้องการปกปิดเท่านั้นใช่ไหมคะแต่มันไม่เพียงพอในการปกป้องผิวของเราดังนั้นนะคะควรจะทาครีมกันแดดก่อนก็คือทา2ข้อนิ้วมือนะคะจากนั้นจึงค่อยทารองพื้นหรือว่า BB ค่ะข้อที่4รีบทาครีมกันแดดและไม่รอให้เซ็ตตัวค่ะครีมกันแดดนะคะจะมีช่วงเวลาในการเซ็ตตัวกับผิวหนังของเรานะคะก็คืออย่างน้อย30นาทีค่ะการที่เราทาครีมกันแดดแล้วรีบออกไปข้างนอกเลยนะคะก็ส่งผลให้ผิวเราได้รับอันตรายอยู่ดีค่ะเพราะครีมกันแดดมันยังไม่ทันเซ็ตตัวนะคะนอกจากนี้นะคะครีมกันแดดที่เราเพิ่งทาไปก็ไม่สามารถทำหน้าที่ของเขาได้ก็คือปกป้องผิวของเราไม่ได้เลยเราทาไปปุ๊บออกไปข้างนอกใช่ไหมคะครีมกันแดดมันก็เสื่อมสลายค่ะและยังทำให้สกินแคร์ที่เราทาบำรุงไปก่อนหน้านี้นะคะเสื่อมตัวลงด้วยนะคะเพราะสาเหตุนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเกิดความหมองคล้ำได้เร็วหรือว่ามีปัญหาฝ้ากระเข้มขึ้นเช่นกันค่ะข้อที่5ไม่ทากันแดดซ้ำระหว่างวันแนนเชื่อว่าข้อนี้หลายคนอาจมีความเข้าใจที่แตกต่างกันนะคะแต่จากคำแนะนำของแพทย์และผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังเนี่ยได้แนะนำว่าควรทาครีมกันแดดซ้ำทุก2ชั่วโมงค่ะโดยเฉพาะใครที่จะต้องอยู่กลางแจ้งเป็นเวลานานตั้งแต่30นาทีขึ้นไปและใครจะต้องอยู่ใกล้ไอร้อนของอุปกรณ์ต่างๆนะคะที่มีความร้อนแล้วก็สะท้อนไอร้อนเนี่ยสู่ผิวหนังของเราอยู่ตลอดเวลาควรจะทาซ้ำเช่นกันค่ะการทาครีมกันแดดซ้ำระหว่างวันก็หลายวิธีค่ะอาจจะใช้ครีมกันแดดแบบสเปรย์หรือว่าจะใช้ครีมกันแดดสูตรน้ำบางเบานะคะที่สามารถทาทับเมคอัพได้โดยไม่รบกวนค่ะนอกจากนี้นะคะอาจจะเลือกใช้เป็นแป้งพับหรือว่าแป้งฝุ่นที่มีค่าป้องกันแสงแดดหรือว่าระบุ SPF มาด้วยนะคะแต่อันนี้จะปกป้องผิวของเราได้ไม่ดีพอเท่ากับการทาครีมกันแดดซ้ำนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าใครไม่มีครีมกันแดดพกมานะคะอาจจะใช้เป็นแป้งพับเพื่อเป็นการแก้ขัดฉุกเฉินไปก่อนก็ได้ค่ะทั้ง5ข้อนี้นะคะคือสิ่งที่หลายคนเนี่ยอาจมองข้ามไปแต่นะต้องเน้นย้ำกับทุกคนก่อนนะคะว่าครีมกันแดดไม่สามารถปกป้องผิวของเราได้ 100% ดังนั้นนะคะ นอกจากการทาครีมกันแดดทุกวันแล้ว ควรจะต้องหลบเลี่ยงแสงแดด สวมหมวก สวมแว่นตากางร่มเพื่อปกป้องผิวของเราอีกชั้นหนึ่งด้วยนะคะ ก็หมดลงแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์และชื่นชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ ส่วนใครที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ รักษาเท่าไหร่ยังไม่ดีขึ้น อยากพูดคุยเป็นการส่วนตัวปัญหาผิวนี้นะคะ ทักมาได้ที่ Line @sisternan ได้เลยหรือว่า Facebook Fanpage นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้เจอกันบ่อยๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ